กลัวเหรอวะจระเข้แค่จระเข้กลัวเหรอวะ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผม ผมจะมาทำ จระเข้หันทั้งตัวนะครับผม ผมไปซื้อมาจากร้านนี้เลยนะครับไปดูนะครับร้านนี้นะครับผมจะขึ้นให้นะครับ นี่นะครับร้านนี้ในราคา แปดร้อยบาทนะครับผมยี่สิบกว่าโลนะครับ เขาบอกว่า เนื้อไก่ คล้ายๆเนื้อไก่ แต่ก็ไม่เหมือน อร่อยกับไก่ แต่ก็ไม่ใช่ เดี๋ยวผมจะไปลองดูนะครับว่ามันจะเหมือนอะไร รสชาติเป็นยังไง กรรไกร ขายผ้าไหมขายหนึ่งใบสองบาทห้าสิบเลือก หรือว่ายังไงนะครับผมจะไปลองชิมดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมไปหั่นดูนะครับไป
เหรอ ก๋วยเตี๋ยว
นี่นะครับผมแล้วก็ ทำการย่างแล้วนะครับผม เราจะถ่ายนิดนึงนะครับข้างล่าง ว้าวร้อนจัดไอ้สัส วิ ย่างไปเรื่อยๆครับ ผมว่าได้กินอีกทีก็ห้าชั่วโมงครับน้องๆ มันก็เริ่มสุกแล้วนะครับตอนนี้เราจะมา ชิมดูนะว่า รสชาติ อืม อร่อยกว่าไก่ เนื้อแน่นๆ สุด
哎呀，大爷！
ไม่นวลเนื้อมันไม่ สุกอ่ะ
Yes I am ไม่สุกพ่อมึง
ไม่สุกไม่สุก
ส่ง
ไม่สุก สุกเหี้ย หนังเหนียวอ่ะนี่มัน
สุกแล้ว
ไม่สุกไอ้เหี้ย
นี่มัน
โคตรเหนียวอ่ะ
ขำ โอ้นี่มาขอข้างในเลย บ้างไหนบ้าง เชี่ย
เว้ย
ไปเที่ยวไปเที่ยว
มาเจ้ามาเจ้า
เนื้อเป็นเส้น ไม่สุกเชี่ยตรงนี้สุกแล้วแต่ตรงนี้ไม่สุก งอตรงนี้มันเล่นซิปอัพไงมันเป็นเส้นๆเลยดู เนี่ย
都都说说，刚才我吃。
อืม
让我吃，我我
อืมมันเป็นเส้นๆอ่ะ จระเข้มันซิปอัพมันละ
สิบอักอ่ะหัวมันนะ
ก็อร่อย อร่อยอยู่นะแต่ว่าไม่ไม่สุกยากชิบหายอีกเหี้ย
ไม่สุกเลย
ไหนไหน มึงไม่สุกตรงนั้นกูสุกตรงนี้สัตว์
เออมึงฟันลงไปดิ
ฟันลงไปทำเชี่ยอะไรอ๋อนี่ นี่ เน้นไอ้เชี่ย
พูดจะออกกล้างเหรอ
โอ้ยลงไปจะปรับสองไอ้คน ไม่ ไม่ตัวก้า
สุกหรือเปล่า
โอ้ 我是放下
อันนี้บ้องตันนะครับน้องๆ เมียกินข้าวกู อืม
我你妈懂得好。อร่อย
อร่อยจริง
你妈吃两天吃不完，
จะมันตัดต่อ
ถูกมา这个โคตรอร่อยเนี่ยมองตันอ่ะ
这么烤到有点烧奇怪了，那小哥。
这个吃什么吃的甜，他说吃了变妖啊。
ไม่สุก
这怎么烧个头上面啊？头上面你看。
นี่ดู ตอนนี้เราก็กินอิ่มแล้วนะครับ มันสุกนิดหน่อยเราก็กินสุกนิดหน่อยเราก็กินนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ในน้ำมีปลา ข้างบ่อมีผักบุ้งนะครับขอบคุณครับไป